มีอาการเครียดบ้างไหมฮะ โอ้โห เครียดมากเลยนะฮะ
ต้องขอบอก สมาชิกเสียงสตรีนะคะเราเครียดแต่ทางนู้น โคนตอนนั้นเครียดเลยนะยิ่งกว่าเรานะตั้งแต่แพ้คะแนน
คือมันเป็นเกมนะผมว่าการเมืองเนี่ยเหมือนเกม
ค่ะ
เหมือนหมากรุกเนี่ย
เมื่อกี้อาจารย์สุชาติได้ยินพี่สำเนียงพูดภาษาพื้นเมืองไหมคะอะไรจะโอนลองแปลให้ฟังหน่อยนะ
ฮะ ไปไม่ได้
ในฐานะที่ดิฉันเป็นเชื้อสายลูกอีสานนะก็ไม่เคยพูดกัน
คือผมไม่ต้องบอกผมว่ารู้คุณมาจากสุรินทร์นะ
อ๋อนะคะ
ถิ่นเมืองช้างนะ
อ๋อมีเชื้อนิดหน่อยอะไรภาคเดี๋ยวแปลให้ก็ได้นะพี่สำเนียงเขาบอกว่าสตรีมาแล้วเองจะโดนนะ
อ๋อเหรออ๋อฮะ
ไม่ทราบว่าทางภาคกลางนะคะภาคกลางมีตัวแทนทางภาคกลางไหมคะ
ภาคกลาง
ขอเชิญ
อ๋อ
คุณพี่นะคะ
เดี๋ยวเอาบ้านผมเดี๋ยวเอาบ้านผมเดี๋ยว มาไกลเลยมาแต่เช้าเลย อ่ะ
กรุงเทพก็ได้ค่ะ
อ่ะ
ขอเชิญคุณพี่สุชาดานะคะโอ้เชิญนิดนึงขอเสียงตบมือคุณพี่สุชาดาค่ะมาจากเขตบางกอกน้อยนะคะสตรีทางภาคกลางนะไม่ต้องอายแล้วนะคะวันนี้เสียงของสตรีเราอ่ะ ใช้ให้เต็มที่นะคะ เดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามตกใจ
คุณพี่อะไรครับ
สุชาดาเทียนทองค่ะ
สุชาดาเทียนทองโอ้เป็นอะไรกับป๋าครับ ฮะ
ก็เป็นญาติร่วมโลกค่ะ
เป็นญาติ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุชาดาเทียนทองค่ะ มาจากบางกอกน้อยนะคะ ก็ดีใจนะคะว่าจะสมัครเป็นสมาชิกของกลุ่มสตรีด้วยค่ะ แต่ยังไม่ได้สมัครเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยววันนี้ได้สมัครฮะ
จะสมัครวันนี้ค่ะ
แล้วรู้จักเสียงสตรีได้อย่างไรฮะ
ก็ติดตามมาตั้งแต่ เมื่อก่อนนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ที่ครั้งแรกเลยที่ SC Park ค่ะก็ไปฟังมาค่ะแต่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิก
ครับ
แต่ก็ติดตามมาตลอดนะคะก็ชอบค่ะ
อืม ครับอืม ฮะ
แต่วันนี้จะสมัครให้ได้เลยค่ะ
ครับ จากบางกอกน้อยครับ
ขอบคุณนะคะน้องที่เชิญมา
ค่ะขอบพระคุณนะคะสำหรับคุณพี่สุชาดาเทียนทองนะคะตัวแทนจากกรุงเทพเขตบางกอกน้อยนะคะ
เอา เอาบ้านผมบ้างบ้านผมบ้าง
บัตรยุได้เหรอ
<laughs> อยู่จันทบุรีฮะเชิญนะจันทบุรีฮะ
ขอตัวแทนจากจังหวัดจันทบุรีนะคะ สู้เขานะคะจันทบุรีนะคะขอเชิญนะคะ
จันฮิยาวนะฮะเชิญเลยฮะระยองฮิสั้น
อันนี้ไม่เกี่ยวกับพิธีกรหญิงนะคะ
นี่มาแต่เช้าไม่บ้านผมเองผมพูดได้คนอื่นไม่มีสิทธิ์พูดนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพัชริยาสิงห์มหาศักดิ์จากจังหวัดจันทบุรีค่ะ
อย่าให้เสียหน้านะเอาเต็มที่เลย
วันนี้เราออกเดินทางมาตั้งแต่เช้านะคะ9 โมงก็จากจันทบุรีมาถึงกรุงเทพก็เนี่ยค่ะเพิ่งถึงสักประมาณ10 นาทีนี้เองนะคะ ตื่นเต้นมากเพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามาร่วมกับกิจกรรมพลังเสียงสตรีคือหนูเนี่ย ได้ ทราบข้อมูลจากทางเว็บไซต์ก็ติดตามรายละเอียดอยู่นะคะVoice Women นะคะแล้วก็ดูผ่านทาง
Women
Asia Update ด้วย
Asia Update ใช่
แล้วก็เข้าไปคลิกดูกิจกรรมต่างๆหลักการแนวทางรู้สึกว่ามันตรงกับที่เราต้องการอ่ะ พอรู้สึกเสียงผู้หญิง เสียงผู้หญิงในประเทศไทยอ่ะ
ขยับ
มันจะเสียงเบาเสียเหลือเกิน
ฮะ
ทำไมเสียงเราไม่เท่าเสียงผู้ชายนะเราด้อยเขาตรงไหน
ครับ
ในความรู้สึกนะมันก็เท่ากันอ่ะ
อืม อ่า
ทำไมอ่ะผู้หญิงภาวะความเป็นผู้นำมันไม่ได้อยู่ ในเมืองนี้
อ่า
ประเทศนี้อะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะนี่เขาให้มา